ครับสวัสดีครับผมบอยจากช่องรถสวยมือสองนะครับวันนี้มีรถเด่นมาแนะนำนะครับเป็นรถคันที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับเป็นรถในตระกูล Mitsubishi นะครับรุ่น Lancer อี เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งจุดแปด GLS นะครับ เดี๋ยวผม จะพาดูรายละเอียดรถนะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ นะครับอันนี้รายละเอียดด้านหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับโคมรวมนะครับด้านในซ้อนกันอยู่สองวงนะครับ กระจังหน้าแบบรังผึ้งสองชั้นนะครับพร้อมสปอตไลท์นะครับ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับ อุปกรณ์ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะมีชุดแต่งนะครับสเกิร์ตจากโรงงานนะครับ ล้อแม็กลายใหม่นะครับลายก้านสิบเป็นลายสิบก้านนะครับ ขอบสิบหกนิ้วนะครับ เป็นยางดันลอปทั้งสี่ล้อเลยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้รายละเอียดด้านข้างนะครับเหลี่ยมสันของตัวรถนะครับตัวรถได้เดิมหมดนะครับ ผมพาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของ Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์ นะครับก็จะเป็นไฟท้ายทรงสูงนะครับทรง ไฟท้ายทรงกลมนะครับ อยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์ทรงสูงจากโรงงานนะครับ อันนี้รายละเอียดด้านข้างนะครับ นะครับเหลี่ยมสันของตัวรถอยู่ครบหมดนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างอีกมุมหนึ่งนะครับ เสน่ห์ขององค์รวมตัวรถนะครับโฉม Minor Change ที่เปลี่ยนขึ้นมานะครับจากตัวเดิมก็จะมีล้อแม็ก นะครับแล้วก็จะได้ชุด Aero Part จากโรงงานตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด GLS นะครับเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดด้านในนะครับ เดี๋ยวพาดูในห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวเริ่มที่ด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดภายในนะครับของแผงข้างตัวรถจะตกแต่งเป็นลายไม้นะครับทั้งคัน นะครับแล้วก็ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาของโฉม Minor Change ก็คือไม จะเป็นเรืองแสงแล้ว นะครับเป็นลักษณะทรงกลมนะครับของวัดรอบแล้วก็ความเร็วนะครับแล้วก็เป็น บอกรายละเอียด info ต่างๆทางด้านกลางนะครับ แผงหน้าปัดจะประกอบไปด้วยลายไม้นะครับทั้งคันยาวไปถึงแผงข้าง นะครับอันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ นะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานไม่มีขาดนะครับ คอนโซลหน้าสวยนะครับไม่มีรอย นะครับ <coughs> พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์เหมือนเคยครับ ก็จะมี Tiptronic นะฮะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นแบบเกียร์ธรรมดาได้นะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดด้านใน แผงผ้าหลังคาสวยนะครับ <coughs> ที่รายละเอียดด้านหลังนะครับ เบาะหลังเป็นเบาะหนังนะครับ <coughs> สภาพดีนะครับ พร้อมที่วางแขนตรงกลางนะครับ พร้อมที่วางแก้วนะฮะ <coughs> เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดการใส่สัมภาระด้านหลัง นะครับ ตัวเบาะสามารถพับได้นะครับ แบ่งใส่เก็บของได้นะฮะ เป็นสองส่วนนะครับ แปดสิบ และ ยี่สิบ นะครับ พับได้ทั้งทั้งทั้งสองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดฝาท้ายนะครับ นะครับ ท้ายสัมภาระค่อนข้างใหญ่นะครับ ใส่ของได้เยอะ นะครับ ตัวรถได้หมดนะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ รายละเอียดต่างๆนะฮะ <coughs> ผมพาดูองค์รวมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูเสน่ห์องค์รวมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ด้านท้ายของตัวรถนะครับ น้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดด้านในแล้วก็เครื่องยนต์อีกทีหนึ่งนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ เดี๋ยวผมไปดูการทำงานคร่าวๆนิดนึงนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานหมดนะครับ นะครับ สวิตช์แอร์แล้วก็มีไฟเรืองแสงสีแดง นะครับ ดูในรายละเอียดในส่วนเครื่องยนต์นะครับ รถเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ หนึ่งจุดแปด GLS นะฮะ เดี๋ยวดูรายละเอียดโครงสร้างนิดนึงนะครับ ตัวรถเดิมหมดนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ซุ้มเดิมนะครับ น็อตเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ โอเคนะครับ รายละเอียดคร่าวๆนะครับ มาเดี๋ยวเราถอยดูภาพรวมของรถอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมสรุปอีกครั้งนะครับ อันนี้คือ Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์ หนึ่งจุดแปด GLS ปี สองพันสิบเอ็ด ราคารถอยู่ที่ สองแสนกับแปดพัน นะครับ ตัวรถจัดได้เต็มนะครับ ส่งอยู่ประมาณทัก สี่พัน กว่าบาทนะครับ หก ปี นะฮะ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดนะครับ ราคาแล้วก็ ต่างๆไว้ในท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ผมบอย ศูนย์แปดเก้า นะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ แปดแปดห้าสี่ เดี๋ยววันนี้ผมขอจบการนำเสนอก่อนแล้วพบกันใหม่ไว้ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ